โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Rust นะครับผมใน Rust Update นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันค่อนข้างหลายวันเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยคือผมเนี่ยติดโควิดนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพวก เหตุการณ์เกี่ยวกับโควิดเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่าไปในช่วง live stream หรืออาจจะมีวิดีโอมาเล่าให้ฟังนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ ทำคลิปอัปเดตใน Rust นะครับในเดือนสิงหาคมนะครับ บอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่ใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเคยคิดมันต้องนานแล้วนะครับ แล้วมันก็มีจริงๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ อัปเดตแรกเลยนะครับ ที่ผมจะนำเสนอนะครับก็คือ อันนี้นะครับผม Handmade Fishing นะครับ ก็คือเบ็ดตกปลานั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะตกปลาได้แล้วนะครับ ในเกม Rust นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แจ๋วมากนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยยังสามารถที่จะไปขายใน Fishing Village ได้อีกนะครับผมนี่มันจะมีตู้ เขาเรียกว่าเป็นตู้รับแลกปลาเห็นไหมครับเนี่ย Fish Exchange นะครับผม อย่างเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูแล้วกัน โอเค แล้วก็ที่เพิ่มมานะครับใน map ทุกคนก็จะเห็นนะครับ จะมีหน้าต่างของ เขาเรียกว่าเป็น panel ของ map นะครับ สามารถเลือกดูได้แล้วนะครับ อันนี้คืออันบนสุดเนี่ยคือ map ปกติทั่วไป ที่เป็นรูปรถไฟเลยก็จะเป็นสถานีรถไฟด้านล่างนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงสถานีรถไฟแล้วกดตัว G ดูนะครับผมเราสามารถดูได้ทางที่เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ แค่เราเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันของสถานีรถไฟนะครับผม แล้วก็ใน map เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี Underwater Lab นะครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยทุกคนครับ ผมอาจจะมีอาการไออะไรแบบนี้อยู่ยังไม่หายนะครับ โอเค เรือดับไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็ที่เขียน 1 2 3 4 เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าให้ผมเดามันจะเป็นถ้าเรากดไปที่ 1 นะครับ เราจะเห็นแผนที่ของ Underwater Lab เนี่ยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นชั้น 1 นะครับ แล้วก็ชั้น 2 ชั้น 3 แล้วก็ชั้นสุดท้ายนะครับผม ประมาณนี้นะ เห็นไหมนะครับ มันจะบอก map เป็น map ของเมือง Underwater Lab นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่ากันถึง Underwater Lab นะครับ ก็จะมีอยู่เยอะมากเลยนะครับ ใน map ทุกคนดูเนี่ยเห็นปะเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะครับ เราสามารถไปฟาร์มที่นี่ได้นะครับผม เนี่ยมีหลายที่มากนะครับ คือเกือบรอบ map อะ อารมณ์แบบว่าทำให้ชาวเลเนี่ยเล่นง่ายๆขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีเรือดำน้ำมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะไป Underwater Lab เนี่ย เราต้องใช้เรือดำน้ำหรือไม่ก็ใส่ชุดนักประดาน้ำไปนะครับผมโอเค อันนี้เป็นในส่วนของคร่าวๆของอัปเดตมานะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดใน Fishing Village กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเราขับเรือกลับไปดูกันนะครับผม ถ้าผมพูดผิดอะไรติดขัดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ บางทีผมก็ยังเมายาอยู่นะครับ ยาที่กินนะยาพวกยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค คืออยากให้ทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนรอนานนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเลยนะครับ ไม่อยากรอจนหายดี เพราะว่าผม ต้องรออีกนานมากเลยครับ กว่ามันจะโอเคนะครับผม แล้วผมก็ต้องทำงานด้วยนะครับเดี๋ยวไม่มีตังค์กิน โอเคนะครับ ถ้าเรามาที่ Fishing Village แล้วเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขายลงขายเรืออะไรแบบนี้แล้วก็มีตอร์ปิโดของ submarine ขายคือเรือดำน้ำนะครับแต่อันนี้เราค่อยว่ากันนะครับผม มันมีตอร์ปิโด2แบบนะครับ โอเค มาที่ตรงนี้เลยครับผม นี่ Exchange ของการแลกเปลี่ยนปลานะครับ ก็คือ ปลาตัวเนี้ย เนี่ยปลาตัวนี้5ตัวเนี่ย เราจะได้ scrap 30 scrap นะครับ เห็นป่ะแล้วก็จะมี อันนี้ปลาดุกหรือเปล่าเนี่ย ได้ต้อง50 scrap นะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็มี เป็นปลาฉลามลูกปลาฉลามด้วยนะครับ ได้70 scrap เลยนะครับผม วิธีการตกปลานะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ขายแล้วว่าลืมไปแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นนี่ไง ที่นี่ก็จะมีเบ็ดตกปลาขายด้วย แต่ว่าเบ็ดตกปลาเนี่ยเราสามารถ craft ได้นะครับ ก็คือใช้เชือก2อันนะครับผม เดี๋ยวดูนะ มันอยู่ในหมวดหมู่ของทูนะครับ นี่ใช้เชือก2อัน แล้วก็ใช้ไม้200นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะตกปลาเนี่ยเราก็ต้องซื้อไส้เดือนด้วยนะครับ หรือเห็นพี่ก้าบอกนี่ผมยังไม่เคยเจอกับตัวนะครับ ก็คือเราเก็บก้อนหินตามพวก ตามพื้นแมปเนี่ย มันจะมีไส้เดือนซ่อนอยู่นะครับผม หามาโอเค เดี๋ยวผมจะซื้อเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเริ่มตกปลาทุกคนดูแล้วกัน เราสามารถตกที่นี่ได้เลยนะครับผม การตกปลาก็ค่อนข้างจะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ แต่ต้องดูจังหวะดีๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผม ไปยืนที่เน้นยืนที่ต่ำๆไว้นะครับยืนที่สูงนะครับ เชื่อผม เนี่ยยืนประมาณนี้แหละนะครับ เวลาได้ปลามันได้ดึงง่ายๆแล้วก็ทิ้งทุ่นปลาไว้นะครับ ทุ่นเบ็ด เดี๋ยวปลามันก็จะกิน เอาละครับ จังหวะนี้นะครับ ปลาลังเลนะ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ เราก็กด A กับ เราก็ต้านกับมันนะครับ ถ้ามันไปทางนู้นเราก็มาทางขวานะ ถ้ามันไปทางซ้าย ถ้ามันอยู่ตรงกลางเราก็ดึงเบ็ดมานะครับ แบบนี้ พึบผมได้แล้ว เป็น ปลาซาดีนนะครับผม ใช่ป่ะ ปลาซาดีนนะครับ ปลาตัวเล็ก โห อะไรวะเนี่ย อยากได้ลูกปลาฉลามอ่ะ โอเคลองตกอีกสัก 2-3 รอบแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนได้ดูอู้หูวันนี้กินเร็วมาก ได้อะไรวะ มันไม่ต้านเลยอะ นั่นไง <laughs> ถึงว่าแต่มันไม่ต้านเลยผมได้แล้วครับถังสีฟ้า <laughs> ได้จริงด้วยวะ โอเคนะครับผมอัปเดตต่อไปนะครับผมก็เป็นเรือดำน้ำนั่นเองนะครับผมเรือดำน้ำสามารถหาซื้อได้ใน Fishing Village นะครับผมแล้วก็ที่มัน drop เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้ drop ตามชายฝั่งนะถ้ามันจะ drop มันน่าจะ drop อยู่ใต้น้ำอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นสันนิษฐานของผมนะครับแต่เราสามารถมาซื้อได้ใน Fishing Village เลยนะครับผมก็จะมีเรือดำน้ำเนี่ยมีอยู่2แบบนะครับแบบนั่ง2คนกับนั่งคนเดียวนะครับ ก็จะมีให้เลือก2แบบนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับจะมีที่นั่ง1คนนะครับผมกับที่นั่ง2คนนะครับซื้อได้ใน Fishing Village เลยนะครับผม ก็ที่นั่ง1คนเนี่ยก็จะสภาพ ตลกตลกหน่อยนะครับ โอเคราคา200อ๋ออันนี้ <laughs> น่าใช่นะครับอันนี้เป็น <laughs> เขาเรียกว่านั่งคนเดียวนะครับผม 8K อย่างเท่เลยว่ะ เนี่ยนั่งได้คนเดียวนะครับ แบบถูกอะแบบราคาถูกอะ เวลาดำน้ำก็กด Ctrl นะครับผมมันก็ดำลงมาในน้ำเลย โอเคเดี๋ยวนี้ผม ออกก่อนแล้วกัน นี่อันนี้เป็นปืนที่ยิงอยู่ใต้น้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงปืน Spear Gun กันสักนิดนึงนะครับผมก็เป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในเกม Rust นะครับผมเป็นปืนนะครับอัปเดตมาใหม่แต่สามารถใช้ได้แค่ในน้ำเท่านั้นนะครับผมว่าที่เขาเอามาเนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้สู้กับฉลามซะมากกว่านะครับผมเพราะว่า ใน patch อัปเดตอันนี้นะครับมีฉลามเข้ามาแล้วนะครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เราไม่สามารถที่จะยิงปลาตัวเล็กๆได้นะครับ ไอปลาพวกเนี้ยเห็นปะเอาไว้ตกนะครับโอ้ปลาตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะต้องรอสัก50วินาทีนะครับเพื่อที่จะเข้าไปซื้อเรือ เลยจ้า เอาเป็น2ที่นั่ง300 scrap โอเคแล้วก็ เฮ้ยไปก่อนดำน้ำก่อน โอ้แรงจัดแรงจัด โอเค อันนี้ก็เป็นแบบนั่งได้2คนนะครับนี่อันนี้เป็นที่อีกคนนึงเห็นไหม ด้านในก็จะมี locate มาให้ที่ใส่ locate ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตอร์ปิโดเนี่ยเราต้องกดตรงหน้าปัดของ หน้าจอเรานะครับในเกมนะครับผมเห็นไหมมันจะมีคำว่า ตอร์ปิโด storage นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บ เราสามารถใส่ตอร์ปิโดได้นะครับเดี๋ยวผมเสกตอร์ปิโดมาก่อนมันจะมี2แบบนะครับ ตอร์ปิโดเนี้ยจะเป็น เดี๋ยวเซฟมาก่อนแล้วกัน อย่างละ100ลูกนะ โอเค ตอร์ปิโดอันจิ๋วเนี่ยมันจะเป็นแบบ ผมบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนพวกเรื่องตอร์ปิโดผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่คือเวลายิงเนี่ย มันจะเหมือนปลาโลมาทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะ เวลายิงออกไปอ่ะ เห็นปะ น่ะ มันจะกระโดดดึง ดึงดึงอยู่งั้นนะเห็นปะแล้วมันก็ไปหาเป้าหมายเรานะครับ มันยิงแบบยิงบนพื้นน้ำได้ เนี่ย อันนี้มันจะยิงแบบ คือมันจะเป็นเหมือนปลาโลมาแบบกระโดดเล่นน้ำนะครับผม นี่แต่อีกลูกหนึ่งนะครับ อีกลูกหนึ่งเนี่ยจะเป็นตอร์ปิโดแบบว่า <coughs> ยิงใต้น้ำเลยนะครับ จะไม่ขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับอันนี้ ยิงตรงๆไปเลยนะครับ นี่เห็นปะ เขาเรียกว่าผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดี แต่ที่เอาที่ง่ายคือตอร์ปิโดลูกจิ๋วเนี่ยจะยิงเหนือผิวน้ำขึ้นไปแล้วก็กระโดดโต้คลื่นเหมือนปลาโลมานะครับ ส่วนตอร์ปิโดอันยาวเนี่ย อันเนี้ยนะครับ จะยิงใต้ผิวน้ำเลยนะครับ แล้วก็พุ่งตรงไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ขับไปที่ Underwater Lab แล้วกันนะครับผม แล้วสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Underwater Lab เนี่ยนะครับผมในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ชาวเลเนี่ยชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าเมือง Underwater Lab เนี่ยเป็นเมืองที่สามารถฟาร์มได้แล้วก็มีห้องการให้เข้าด้วยนะครับผมในการเดินทางอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าเราจะมาที่นี่ได้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับ เราสามารถขับเรือธรรมดามาได้นะครับผมแต่ว่าต้องมีเซตดำน้ำนะครับ เพื่อดำลงมานะครับ แล้วก็วิธีที่2ก็คือขับเรือดำน้ำมานะครับผมจากที่ไหนก็ได้ที่เราเจอเรือดำน้ำนะครับผมแล้วก็ควรระวังนะครับในการมาที่นี่นะครับ มันมีบอทด้วยนะครับผมเตรียมอาวุธมาด้วยนะครับ มาฟาร์มเพียวๆไม่มีอาวุธอาจจะลำบากหน่อยนะครับ ธนูก็สามารถมาได้นะผมว่าถ้ามากันทั้ง2คนนะครับ แล้วก็ระวังผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ทางเข้าค่อนข้างที่จะ เข้าตรงนั้นนะครับ ตรงที่มีไฟ โอเค เข้าไป ได้ยินเสียงเท้าบอทด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ ฐานทัพใต้น้ำนะครับผมของ บอท รัฐบาล แต่ผมเอาไปฉายก่อน โอเค นี่นะครับผมที่นี่ก็จะมีให้เราฟาร์มพวก ถังพวกอะไรแบบนี้นะครับผมเห็นปะ เฮ้ยเอ็ดเคดูกล่องดิอย่างเท่คนดูกล่องเป็นแบบ กล่องเท่มากนะครับ อันนี้เพิ่งเห็นนะเนี่ย ไม่ต้องดูกล่องดีๆแล้ว บางกล่องก็สามารถเปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์แค่ แลบเดียวพอนะครับผมเพราะว่าถ้าไปทุกแลบนี่คลิปน่าจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตอื่นๆอีกด้วย มันจะมีพวก มีอะไรปะวะ เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ อันนี้แหละคืออัปเดต เรือดำน้ำเข้ามาแล้วก็มีพวกปลาฉลามนะแต่ยังไม่เจอปลาฉลามเลยนะครับผม อันนี้ผมจะมาวิ่งให้ทุกคนดูนะครับ ใน แลบนึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม อุ้ย โอ้บอทชื่อว่า Underwater เฮ้ยมันเป็นกล่องจากใน mod หมดไอใน map แปลกเลยเว้ย พวกกล่องอาวุธอ่ะ ผมจำได้อยู่โอเคเดี๋ยวเสกการ์ดมาด้วยนะครับ การ์ดมันอยู่ในหมวดหมู่อะไรวะ ลืมละ มันตายง่ายยังเหรอ อันนี้ก็เป็น Underwater Lab ที่ผมได้มาพาทุกคนมาดูนะครับผมมันจะมีทั้งหมด 4 ชั้นนะครับทุกคนก็แล้วก็กล่องในการเก็บเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนที่เรามาตอนแรกเห็นไหมครับที่มา Water Lab เนี่ย คือกล่องเนี่ยมันจะเป็น กล่องใหม่ๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะถ้าคนเล่นแค่ map ธรรมดาแบบ map ทั่วไปนะครับจะไม่ค่อยเห็นกล่องนี้นะครับกล่องที่ผมพามาดูเนี่ยมันจะเป็นกล่องใน map แปลกนะครับมันจะเอามาแบบนี้นะครับพวกกล่องสีฟ้ากล่องกระสุนกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกล่องสีฟ้าแบบเนี้ยมันจะอยู่ใน map แปลกผมเคยเล่นอยู่นะครับถ้าทุกคนติดตามคลิปผมจะเคยเห็นกล่องแบบนี้นะครับผมก็เขาก็มาใช้ใน ของ Underwater Lab แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมอีกอัปเดตหนึ่งเนี่ยก็เป็นอัปเดตเขาเรียกว่าไม่อัปเดตดีกว่าเรียกว่าเป็นการปรับปรุงนะครับผมสถานีรถไฟนะครับผม ก็เมื่อก่อนเนี่ยรถไฟเนี่ยมันจะอยู่ ตามรางที่เราลงเลยใช่ไหมก็คือตรง ชานชาลาเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เขาย้ายรถไฟเนี่ยไปเป็น ที่เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งขาเข้าขาออกนะครับผมคือผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของการทำเนี่ยอาจจะทำให้ ตื่นเต้นขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะทำให้คนไปรถไฟหัวร้อนขึ้นหรือเปล่านะครับผม เพราะว่ามันได้เอารถไฟเนี่ยแยกออกจากทางหลักไปแล้วนะครับผมก็คือเอาไปเก็บไว้ระหว่างขาเข้ากับขาออกนั่นเองนะครับผมทำให้เราสามารถไปดักตรงนั้นได้ด้วยนะครับ มันทำให้เป็นลูกอีดักอะ โหตรงนี้เปิดไม่ได้คือมาได้ทางเดียว นึกภาพเนี่ยผมมาดักยิงคนอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงท่อเนี่ย เห็นปะ โคตรเนียนนะครับบอกเลย เพราะว่าต้องมาจากทางนี้ไงหรือไม่ก็วิ่งมาอย่างนู้นโอ้โห โอเคเหมือนกันหมดเลยนะครับที่มีแง่งยืดออกมานะครับ ฝั่งทางเนี้ย ก็จะเป็นรถไฟที่จะไปขาทาง ผมจะเรียกว่าขาเข้าขาออกแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะออกไปทาง airfield นะครับผมส่วนแง่งล่างเนี่ย ก็จะวนมาทางนี้นะครับผม ก็ดูดีๆนะครับว่าสมมุติเราจะไป airfield เนี่ยเราก็ต้องมาที่แง่งด้านนี้นะครับ ถ้าจะไปที่ Fishing Village หรือว่า สมมติว่ามีสถานีแล้วกันเนาะ ก็ให้เราวนมาด้านล่างแล้วก็นั่งรถไฟไปนะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นอัปเดตเล็กๆสำหรับ สถานีรถไฟนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตั้งแต่มีมาเนี่ยอัปเดตไป 3 รอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับสำหรับสถานีรถไฟ ดีนะเขาก็ยังดูแลเปลี่ยนไปเรื่อยได้ให้มันมีนู่นมีนี่มีนั่นให้ทำนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอัปเดตของเดือนสิงหาคมนะครับ เป็นอัปเดตใหญ่ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าทำให้เกม Rust เนี่ยพัฒนาไปอีกขั้นแล้วนะครับผม ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมพวกลูกตอร์ปิโดเนี่ยสามารถเอาไปเรียนแล้วก็ craft ได้นะครับผมรวมถึงลูกของ spear gun ด้วยนะครับ ก็สามารถเอาไปเรียนและ craft ได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันก็คิดถึงทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ดูอยู่นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ไม่หนีไปไหน แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปที่ผมยังไม่ได้ลงก็คือคลิป story ของเซิร์ฟเวอร์ที่ 2 อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะทยอยตัดลงให้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย
I wanna celebrate, you know, our togetherness, both mind and flesh. Only we know how it goes. We know how it goes. Our togetherness.